บ้านนี้มิตรเทพนะครับ
เชิญไปที่เชิญ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ไปที่งานเทพธรรมทองจงโชคดี3
2 1ไป
พ่อจะปากต่อ ลายหางแกล้งขึ้นฟ้า ต้องเอาศีรษะเอียวน้อยๆครับ
อยู่บ้านโป่งนะครับตำบลนาเวียงนะครับ
เอาไปลำจ้องเด้อควันมันกำลังสิมา
เทพธรรมทองนะครับบนฟ้า บ้างต่อไปจะเป็นบั้งไฟแสนนะครับแสนสิริแล้วก็จะเป็นบั้งไฟล้านนะครับ
โย
เมฆสีทองนะครับ ปิดท้ายนะครับ5 โมง
เสร็จเรียบร้อย บังไฟบ้านคอยบังไฟบ้านคอย หางดี
เทพธรรมทองนะครับ
ว่าเป็นบังเดียวกันวะ หมุนแต่ต้อง
หมุนตะตัง
จุดที่น่าห่วงก็คือไฟมันบอเล่นปลายหางนะครับ จุดที่น่าห่วงนะครับเพราะว่าไฟบอเรียบปลายหาง จังหวะนี้ด้านนี้เข้าหลังควันครับ ปล่อยควันจางๆหนาห่วงโยกก็คือเรื่องปลายหางนะครับ
ห่วยห่วย ผู้ใดขี่เครื่องมา
เพราะว่าไฟมันบ่เล่ม ตอนนี้ก็อยากเอาทั้งปลายเป็นตัวนำครับ ต้องวนนะครับ
วนไว้เด้อลูกวนไว้เด้อ อย่าขายหน้าขายตาพอเด้อ
เข้าหลังควัน ฝั่งนี้เข้าหลังควันนะครับ
ฝั่งนี้ก็เข้าหลังควันคือกัน
กำลังจะ หลุดลอดออกนะครับ
จะท่วงแห้งหลายเห็นเครื่องบินเล็กน้อยพอแม่นไฟในเครื่องบิน
โอ้มาด้านขวาฟังครับ
โอ้ยคือมาสองฝัก
เบา แต่ก็ยังมีเสียวครับ160ผ่านไป
บ่เสียบได้หลาย เบิ่งกันนะครับบ่เสียบได้หลายบั้งไฟบั้งนี้
ด้านขวาเครื่องบินนะครับ
โอ้ยเครื่องบินก็มาแล่นสวนกันแต่นอพอเอ้ย
บินแล่นสวนกันเอาอันนี้
ใส่กลุ่มควันมาเป็นป่าพื้นเดียว
คักขนาด
โยกเบาๆลงเบาๆ
โคโลเลยเครื่องนี้
ต้องวน ให้ได้ตลอดนะครับ
วนเด้อลูกเด้อวนเด้อลูก
เพราะว่าลักษณะมันใส่ปลายเป็นตัวน้ำครับแต่ก็ยังวนรับได้ครับอย่าหยุดวนกะลั่นแก้ว
ใส่ละ
บ่เสียบได้หลาย เบาแบบมีเสียวนะครับ เบาแบบมีเสียว220ผ่านไปลุ้นกันไปครับ
220แล้ว
อดทนอดทน
ทนไว้ลูกทนไว้
อดทนและอดทน หางกับบอกโกงครับซื้อคิงนิ่งครับ เล่ากับเป็นหุกซอดหางกับบอกโกง ตอนนี้ยังใส่ปลายเป็นตัวน้ำแต่ก็ยังขีกยังวนได้นะครับ งัดเลยโอ้ยกุละเสียว250ผ่านไป
อยู่ใส่ละ
จังหวะที่มัน เอาปลายทั้งมาทั้งลุมนี่มันเป็นตะขืดน้ำนะครับ ตาเป่าได้แล้ว
อดเอา อดเอาลูกอดเอา
ด้านซ้ายลายขาว
อดเอาลูกอดเอา
อดไปอดไป270ผ่านไป
อดเอาลูกจะขายหน้าขายตาเด้อลูกหลาน
270 แล้ว เทพธรรมทอง
80ผ่านไป ต้อง
280
ลุ้นตลอดเลยนะ ลุ้นตลอดลุ้นตลอดเพราะว่าอาการมีเสียวนะครับ
โอ้นี่เลย
นี่จังหวะนี้มีเสียวนะครับ ถ้าพอท่านผ่านราคาอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ300ผ่านไป
300ผ่านไปแล้วนะครับ เทพธรรมทอง
ถ้ายังบ่ทันผ่านราคาอีหยังก็เกิดขึ้นได้ เบิ่งกันไป
ยังอยู่เพียงเมฆอยู่
งัดไว้งัดไว้
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
20ผ่านไปแล้วแต่เธอสิเสียบ
320 แล้ว
แล้วแต่เธอสิเสียบ30ก็ผ่านแล้ว บ่ใจว่า40ผ่านไป
300
โอ้ยหวาดเสียวครับ ก้อนขาวตอม่อนะครับ ที่เบียดขวานะครับ 50 ผ่านไป
ซื้อปลายไม้แล้วนะครับ
แน่นอน
ซื้อปลายไม้สูงแล้ว
60 กับผ่านแล้ว
เมฆสีทองนะครับ
เทียบเลย ยังทำเวลาครับ ตามลม